ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับผมบ่าวแจ็ครถไถบินนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องครับมาอยู่ร้านโชคอำนวยแทรกเตอร์ครับ เบิ่งพาเบิ่งโรตารี่เบิ่งผานมือสองครับ นี่อันนี้เฮ็ดสีแล้วครับนี่ เมตร หกสามครับหกสามหกสี่บ่นี่ของตาสร้างครับ นี่เฮ็ดสีเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เม็ด ในเม็ด แปดสามครับผม เม็ดแปดสาม ไม่ก็โอเคโอ้นี่เปลี่ยนไม่ไหมเลยครับนี่ นี่โอ้อันนี้เม็ดเม็ดหกสามครับ ของตาสร้างครับโอ้นี่เปลี่ยนใบใหม่พี่น้อง ไม่ถึงว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกแปดเคียงเปลี่ยนเหมือนเลยครับนี่ นี่ ไม่ไหม ลงสิ้นนี่มันมีหัวครับกล้อง ใช้ได้ครับ เก็บสีเรียบร้อยแล้ว เบิ่งผานครับ โอ้ผานอันหนึ่งอยู่พุ่นครับ โอ้ผลไปเห็ดสีอยู่ใกล้ครับหมดไปถ่ายดอกผานสามครับ เห็นไหมครับ ในที่แนมหาอยู่ครับ ผานหนึ่งสองสามสี่ห้าผานหาครับนี่ผานห้า ดี เอช สองสองหก พันใบยี่สิบสองพันหกพันหกครับ อันนี้ของ ซี เอ็ม ที ครับ ซี เอ็ม ที อันนี้ก็พันใบยี่สิบสองหกครับ ให้ลดหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้พัน สามครับบุกเบิกมาใหม่บ่ครับนี่ นี่ พันสามรถใหญ่ครับ อันนี้ก็ยังอยู่อยู่ครับนี่ ยังอยู่อยู่ อันใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าป่องครับ นี่ก็ ซี เอ็ม ที ครับ ซี เอ็ม ที อันนี้ใบมีดครับ ใบมีด สามสิบหกครับสามสิบหกสามสิบสี่ สองสองห้าโฟ พันพวนครับ พันสาม พันสามพันสี่พันสี่พันสี่พันสามพันสี่ นี่ก็สองสองหกโฟ โอ้ งามพี่น้องสีเดิมเลยนี่ โค้งผานครับโค้งผานยังอยู่ ผานบ่แม่นโอ้รอเห็ดสีครับนี่เห็ดสีแล้วไปใส่อันนี้ก็ใส่ได้แล้วครับนี่ พอลูกหัวลูกปืนกับบ่เป็นหยังครับนี่ นี่ครับ ไปเห็ดสีใส่กระถ่ายใส่ใบก็ใส่ได้แล้วครับนี่ ผานสามเลยพี่น้อง วันนี้เพิ่นว่าโรตารี่มาใหม่ครับ นี่มาใหม่หลายตัวครับ กำลังเอาลงมังเสานี่ โรตารี่โอ้ผมบ่ฮู้ว่า ผมบ่ทันได้เก็บรายละเอียดครับโอ้ใบใส่ได้เลยครับนี่ใบเต็ม แต่ว่าบ่ทันได้เก็บสีครับนี่ นี่มาใหม่ โอ้ใบใส่ได้พี่น้องใบเต็มเลยครับตัวนี้ กล่องกล่องแต่ว่าทันได้เช็คน้ำมันว่าหัวหรือเปล่าแต่กล่องก็ดีครับนี่ กล่องโสดีครับ เอาในของตาสางนะครับนี่ตาสาง ย่อย ไอ้เฮาโดดปั่นกับหัวบ่ซึมครับ ก็ทันได้เช็ค นี่ก็มาใหม่ครับกำลังลงมื้อเช้าครับเพิ่นกำลังลง สี่หาสี่เกตยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดเลยพี่น้อง กำลังมาลงครับ มาลงใหม่อยู่ หาโต้ครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ ว่า เมตรแปดสองโอ้โหสภาพ เราก็ต้อง ปาผูกันนะครับเพชรสี สภาพนี่ยับเลยครับ เอามาเพิ่นก็ต้องมาเปลี่ยน โอ้ใบอู้ ใบบ่ได้เปลี่ยนครับนี่แต่มันผูเทิงๆครับก็ต้องปาผูกันนะเฮ็ดสีครับเก็บสีเก็บหมองหัวหมองซึม ใบใส่ได้เลยครับนี่ ไม่ใหม่เลย ไม่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เมตรแปดสองเหมือนกันครับโอ้ ตัวนี้แจ่มเลยครับ เมตรแปดสองสติกเกอร์รุดเนี่ยครับตัว อ่าช้าง ตัวหัวบุซึมครับตัวนี้ ใบกะ มีแน่มี แหวงแน่ครับ แต่ว่าถือว่าใส่ได้ครับ มันมันบ่นี่มันบ่แหลมเหมือนไหมครับใส่ได้อยู่ บ่หัวบ่ซึม ต้องถ่ายเช็คของเหลวกล่อง กล่องกับบ่ซึมครับ กล่องบ่ซึมแล้วก็ต้องถ่ายให้เราครับ ถ่ายของอันไหนก็ยังอยู่ครับอันนี้ เมตรสองเมตรสามสิบใส่รถใหญ่ครับนี่ ก็จะจะ เอ็มเจ็ดพันน่าจะใส่นะครับเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คูโบต้า อันนี้ก็เมตรหกสามรอเก็บสภาพครับรอ สร้างมือนี้สร้างเฮ็ดงานอยู่ อันนี้ก็จะเมตรหกสามหกสี่ครับ อันนี้ก็ยังอยู่อยู่ครับ รอรอแต่สร้างครับสร้างเฮ็ดบ่ทันครับ เมตรเมตรเก้าเก้าสิบครับนี่ เมตรเก้าสิบ อันนี้เมตรโอ้อันนี้ก็สีเดิมครับ สีเดิมสวยอันนี้เมตรแปดสองครับ ในที่เนี้ยหมายด้วยครับ ใช้ สี่เจ็ดสี่ห้าครับ เอาหาศูนย์ใส่ได้บ่น่าจะได้มั้งครับ เดี๋ยวไปให้เบิ่งฟังคุณครับ อันนี้สองเมตรยี่สิบ สองเมตรยี่สิบครับพี่น้อง งามตัวนี้งาม สองเมตรยี่สิบใส่ได้เลยครับนี่ สองเมตรยี่สิบตัวนี้งามครับสีนี่เดิมมมีหัวมีซึมครับ สีเดิม ตัวนี้เมตรแปดเฮ้ยเจ็ดอะไรเมตรสามเมตรสามเมตรสี่นี่นะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้หน่อยตัวนี้ยังอยู่อยู่ครับ แล้วมันเขียนว่า หนึ่งสามหกศูนย์ ยังอยู่ครับยังอยู่ นี่โรตารี่ครับตัวนี้ก็ สองเมตรสองเมตรยี่บ่ครับนี่สองเมตรยี่ นี่ คัดสีเก็บรายละเอียดครับ โอ้ใบใส่ได้พี่น้อง ไม่เต็มเปียเลยครับ ใบใส่ได้ครับ หมูใบเต็มถูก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 เสียงเลยครับ สิ้น สิ้นบ่หัวครับ กล่องนี่ กล่องเพิ่นเก็บไปเนาะครับนี่บ่แน่ใจ กล่องก็บ่ฟูครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดสีแล้ว เปลี่ยนของเหลวครับนี่กำลังถ่ายออก อันนี้ก็ใบ ครับบกกับ ใบตัวนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่ได้อยู่เป็นโรตารี่หน่อย เท่าไหร่เนาะนี่เมตรเท่าไหร่เนี่ยเมตรหกหก หกสองบ่ครับนี่ หน่อย ไปสีแล้วครับนี่ อันนี้ ฐานสามครับ โรตารี่ก็นะ เดี๋ยวจางมันกำลังเก็บรายละเอียดครับ ครับผม อัปเดตจะได้เดี๋ยวผมหรือว่า ลงให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วอีกด้วยครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม